สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบุญหลายสายยาวเนต้าวาไรตี้ครับ อเนต้าสตูดิโอเอามาแล้วคุณแม่ขึ้นมาเลย ซื้อตั๋วเรียบร้อยนี่ ตั๋วเขาอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารครับ จักบาทแม่
250 ฟรีเด็กน้อยๆหนึ่งคนค่ะ
อ๋อ250รวมรถน้ำเนาะนี่ป้ายของ อัตรา ต่างๆนะครับเราสิเดินทางสู่ เขาพระวิหารหรือว่า ไปชมผาหม้ออีแดงย่ำเที่ยง ครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยนี่เลยครับผม ผลิตภัณฑ์ BI Star ของบาวบุญมาพันดวงนะครับ พี่ๆทหารเฮาครับนั่งเฝ้าป้อม ให้ความสะดวกสบายนะครับ เดินทางกันพี่น้องขึ้นไปทั้งเขากับประมาณเกือบ10 กิโลครับ มาถึงแล้วครับ มาหอดจอดถึงพี่น้องครับ จากลานจอดรถนะครับยางมาบกี่ก้าวครับกสิหอดบรรยากาศของ ผาหมออีแดงครับนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งทีมงานเฮากำลังชมวิวครับ บรรยากาศสวยๆเลยครับ มากันช่วงเที่ยงแล้วนะครับแต่ว่า รู้สึกว่าจะมี ไอหมอก ทะเลหมอกนะครับ มาพอกับบ่าวบุญอุ้มนะครับเป็นยังไงครับมาจักเที่ยวแล้วครับ
สองเที่ยวแล้วครับผม
สองเที่ยวแล้วเที่ยวนี้
เที่ยวนี้เห็นภูเขาเห็น
มีหมอกอยู่ไกลๆด้วยเนาะฝนตกบ่เนาะ
บรรยากาศครับ แม่นครับผม
คิดว่า ฝนตกเนต้าน้อยมาครั้งแรกหรือเปล่า นะครับมาครั้งแรกป้าหนึ่งมากี่ครั้งแล้วครับ
3 ครั้งแล้ว
3 ครั้งแล้วนี่ครับผม น้องงุนมากี่ครั้งครับ ครั้งที่4พี่ตาล
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเลยนะครับผมนี่ มาเห็นบรรยากาศครับ มองไปไกลๆพี่น้อง ทั้งปุ่นก็จะเป็นผานะครับเดี๋ยวซูมให้เบิงพี่น้อง ซูมเข้าไปให้เบิงเด้อนะครับ เป็นผาอยู่ทางนั้นนะครับ พี่ตาลก็จะถ่ายรูป ให้เนต้า
1 2 3
พาพี่น้องยาง ลัดเลาะขึ้นมาครับเดี๋ยวจะไป แลนด์มาร์คสำคัญก็คือ ตัวอักษรนะครับที่อยู่ในแท่นหินนะครับที่เขียนว่า ผาหมออีแดงนะครับ มื้อนี้พี่น้องเฮาก็มากันหลายอยู่นะครับแต่ อาจจะน้อยกว่าเมื่อวานนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เพิ่นเปิดให้เข้าฟรีนะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบในจุดนี้นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง เป็นบรรยากาศ ช่วงเที่ยงกว่าๆแล้วนะครับ เที่ยงครึ่งแล้วนะครับ ก็ยังเย็นสบายอยู่นะครับ อากาศดี อากาศเย็นสบายครับ นะชมวิวกว้างๆครับ เดี๋ยวไปยืนใกล้ๆผากันอีกทีนึง ตอนนี้ครับนี่คือ ผามออีแดงครับ เนตตากำลังถ่ายรูป คุณแม่กำลังเก็บภาพให้นะครับ ยิ้มหวาน น่ารักน่ารัก โอ้โหทุจ้า นะครับมีดอกไม้มาไหว้พระด้วยนะครับ ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน
โอ้โห อ่ะ มาดูครับ บรรยากาศ โดยรอบครับด้านหลังของหินครับ ก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรนะครับ ด้านนู้นก็ถ่ายรูปเป็นคู่ครับถ่ายรูปคู่กัน นี่แหละครับ วิวบรรยากาศครับพี่น้องทางฝั่ง พี่น้องกัมพูชาเฮาครับก็อยู่ด้านนั้นนะครับ นี่ อันนี้ผู้บ่าวขแม่บ่
ผู้สาวครับผู้สาวเขมร
สาวขแม่บ่นี่
ครับผมผู้บ่าวไทย
คือตอนแรกคือว่าสาวเหนือ
เปลี่ยนแล้ว
โอ้เป็นสาวขแม่เนาะ
เรียกสิ
ตาตา พี่ๆเขาบริการรูปถ่ายด้วยนะครับ โอ้โห
นี่ของเขาป่ะครับ
มีค่ะแล้ว
bye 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 นี่คือความสุขที่ผามออีแดง bye bye ขอบคุณทีมงานครับ
จุ๊บด้วยสิ จุ๊บ
ครับทีมงานกลับมากราบพระเรียบร้อย เดินทางต่อ ไปในจุดชมวิวสูงสุดครับ สิได้เห็นเขาพระวิหารด้วยนะครับ ไปพี่น้อง นี่ตานำทีมครับ ยางนำไปเลย ก่อนที่จะขึ้นไปจุดสูงสุดครับมาพอกับเจ้าทินครับ เพิ่นนอนเฝ้าอยู่นี่แหละครับ ไปเบิ่งหน้าตาเพิ่นก่อน อุ้ย บรรยากาศจุดชมวิวครับ แนมไปไกลๆคุณพี่น้องก็จะเห็นเขาพระวิหารนะครับ มาดูด้านนี้ว่าน้องเนต้ากำลังส่องกล้องนะครับ
ลุกจะทั้งถุงเท้านะ
เห็นบ่นอเห็นบ่นอ
มองไหมมองไหมลูกมองไหมดิ ส่องไหม
ส่องเลยลูกส่องเลย
ส่องไหมส่องไหมส่องลูกส่อง
เห็นหรือเปล่า ว้าว เห็นไกลๆคุณครับ ผามออีแดงนะครับ ครับลานหญ้ากว้างๆอยู่นี่นะครับก็คือ บริเวณของที่ตั้ง ป้ายนะครับนี่ อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารผามออีแดงนะครับ ก็เป็นจุดพักผ่อนครับ เรียกว่า มีการจำลองครับ เขาพระวิหารนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งครับอยู่ทางนั้นนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวตามไปเบิ่งกัน ว่าเพิ่นจำลองรูปแบบ ไว้ สวยงามนะครับให้ได้มาถ่ายรูป เก็บภาพความประทับใจกันพี่น้อง เอา รู้สึกว่าจะสมบูรณ์ นะสมบูรณ์แบบเลยนะครับนี่ สมบูรณ์แบบเลยครับพี่น้อง ก็บ่ได้มีโอกาสผ่านเข้าไปเห็น ทางฝั่ง กัมพูชานะครับ ผู้ใดมาหนอ จ้าเอ ใครเอ่ย นะครับนี่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบครับยาวเลยยาวเลย ยาวเลยนะครับผม นี่ครับเห็นบรรยากาศกันเต็มๆสวัสดีครับบอส สวัสดีคุณผู้ชมด้วยกินก๋วยเตี๋ยวเป็นยังไงครับเผ็ดไหม บอสโบครับศรีสะเกษครับโอ้โอ้โอ้ ครับแล้วเจอกันครับ ครับ
อุ้ยสวัสดีครับพี่โบก่อนสวยๆสวัสดีพี่โบสวยๆก่อน
ทักทายบอสโบนะครับก็ กำลังจะมีข่าวดีนะครับก็ยินดีด้วยครับ คนหน่อยๆนี่จังไดน้อคนหน่อยๆนี่น้อ ไหน ไหนไหนสวัสดีทักทายกล้องหน่อยสวัสดีค่ะ โอ้ยเสียงหอบ เสียงเมื่อยจุ๊บจุ๊บ bye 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 bye
ดูดิ
ฮะ ว่าจังได ว่ากล่องเบิ้ง <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปติดตามจุดต่อไปกันนะครับ อยู่กันที่ป้าย ผามออีแดงอุทยานแห่งชาติ เขาพระวิหาร เป็นวิดีโอเดี๋ยวเราไปสแคปกันนะครับ มันจะได้ชัดเหมือนกันนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ครับนะอากาศดีอากาศสบายสนุกสนานเยี่ยม
เยี่ยม
mini heart
mini heart หนู mini heart ลูก
mini heart อันใหญ่
หนู mini heart เร็วมา
ใครสองคน โอเคครับสบาย
นั่งนี่เดี๋ยวแม่ถ่ายให้ ถ่ายกับป้ากับลุงก็ได้อะ
มาเดี๋ยวถ่ายเป็นรูป
เดี๋ยวให้พ่อถ่ายให้
ภาพนิ่งนะครับ
เข้า
ครับและนี่คือบริเวณชมวิวครับ ลานฮักลานกอดออดหลอดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องผ่านไปผ่านมาผาหมออีแดงครับ มีกาแฟสดบริการมีห้องน้ำสะอาดนะครับ ดูแลพี่น้องนักท่องเที่ยวทุกคนทุกท่านครับ อย่าลืมผ่านมา ชมนะครับบรรยากาศที่ ผาหมออีแดงนะครับ เดี๋ยวให้เบิ้งบรรยากาศของ บริเวณ ผานะครับ นี่ อีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับพี่น้องที่บ่ท่านได้เคยมาเที่ยวนะครับอันนี้ขนาดมาตอนเที่ยงนะครับด้านนี้ก็จะเป็นหน้าผา ลึกลงไปเลยนะฮะลึกลงไปเลย นะครับมาตอนเที่ยงก็ยังมีเมฆมีหมอกมีสายฝนปลายๆอยู่ตอนเช้าคือสีงามพี่น้อง ตอนเช้าสีงามคักละครับ มื้อนี้ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจครับ ที่ผ่านเข้ามาติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวจะได้เดินทางกลับนะครับขอบคุณที่ผ่านเข้ามาติดตามรับชมขอบคุณกำลังใจพี่น้องที่กดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็ติดตามผลงานต่อๆไปเดี๋ยวจะมีเพลงใหม่ๆออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ติดตามกันในช่องบุญหลายสายยาวนี่แหละครับพี่น้องทีมไทยโดยงานเพลงกันแล้วกันนะครับให้ได้ฟังกันล่มแห้งแต่โซ่หน้าผากบ่เนาะ นะครับ ทีมไทยโดยงานเพลงม่วนๆให้อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ บายบายครับ
พอแต่อินโทรขึ้น น้ำ ตาสะอื้นเป็นทางแห่งฟังแห่งคิดฮอดนางเพลงดังที่ยังฟังใจ เมโลดี้เดิมๆ confirm บอกเคยลืมได้ เพลงหาที่ตราตรึงใจ น้องกับอายฟังกันสองคน อยู่ห่างไกลตาเสียงเพลงแว่วมายิ่งพาใจ สั่น ห่วงหลายผู้สาวไกลบ้านย่านหลงลืมบ้านอดีตผ่านพ้น เพลงอินดี้ยุคใหม่ มีหลายสไตล์ให้ฟังจนล้น ลูกทุ่งบานบานจนจนเฝ้ารอหน้ามน ด้วยรักหมดใจ อยากฮู้เพลงเก่าที่เจ้าบอกว่ามวนหลายล่าสุดไปฟังข้างไผ บอกอายได้บ่นุ่งคราน ท่อนส่งลงทาย เคยได้ห้องหามนำกันเคียงข้างร่วมทางสร้างฝันคือสิ่งยืนยันสัมพันธ์ เฮาเพลงเก่าล่าสุดหยุดฟังด้วยใจมองมน หูบ่หนอผู้หลังคน ปีเดือนผ่านพ้นคิดฮอดบ่เศร้า เพลงดังฟังใจแห่งฟังอายก็แห่งเอาคงสิดีเมื่อนี้เพลงเก่าได้ฟังข้างเจ้า คือสิมวนใจ อยากฮู้เพลงเก่าที่เจ้าบอกว่ามวนหลายล่าสุดไปฟังข้างไผ บอกอายได้บ่นุ่งคราน ท่อนส่งลงทาย เคยได้ห้องหามนำกันเคียงข้างร่วมทางสร้างฝันคือสิ่งยืนยันสัมพันธ์ เฮาเพลงเก่าล่าสุด หยุดฟังด้วยใจมองมน หูบ่หนอผู้หลังคน ปีเดือนผ่านพ้นคิดฮอดบ่เศร้า เพลงดังฟังใจแห่งฟังอายก็แห่งเหงา คงสิดีมื้อนี้เพลงเก่าได้ฟังข้างเจ้า คือสิม่วนใจ